มื้อนี้ Yaisom สิพาพี่น้องมาเบิ่งบอนสีสอพินยา ตอนต้นยังน้อยเขากะสิประมาณนี้พี่น้อง ใบสั้นขอบใบสีเขียวอ่อน ใบสั้นๆ ใหญ่มากะ ใบกะใหญ่ปลายแหลม สีแดงเข้ม ใบตัดพี่น้องไม่มีหูใบนะคะ ใบเรียบเนียนสวยพี่น้อง ปลายใบแหลม หูตัดบ่มีสะดือพี่น้อง ก้านใบสีน้ำตาล เส้นสะพายสีดำ เป็นเส้นพี่น้อง เส้นสีดำ หลังใบก็ประมาณนี้นะคะ ข้อใบสีชมพูพี่น้อง สีชมพู ข้อใบ แต่บางคนเขาว่าปลาบู่ทอง แต่ Yaisom บ่มี ไม่รู้ว่าอันไหนจะถูกต้องเนาะ อันนี้ก็รู้แต่ว่าเป็นสอพินยา ใครรู้ก็บอกแน่ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเป็นปลาบู่ทอง บ่รู้จริงหรือบ่เนาะ ใบก็สิมีสีเขียวเข้มปนพี่น้อง ประปน แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีปลาบู่ทองมาเปรียบเทียบพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นต้นแบบไหนเนาะ จริงบ่จริงก็รอลุ้นนำกันพี่น้อง อันนี้ได้มาในนามสอพินยานะคะ ก็เลยบ่ได้เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นปลาบู่ทองหรือว่าสอพินยากันแน่นะคะ